หนึ่งหนูรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบเอ้ยเราเพิ่งนึกได้อ่ะคือเราต้องเลือกความถูกต้องหรือความสุข หนูกลับไปคิดเลยว่าที่ผ่านมาหนูมองแต่ว่าตัวเองอ่ะ มันน่าจะอย่างนี้งี้งี้แต่จริงๆมันละเลยคำว่าความสุขของพ่อแม่ไปมันก็เลยกลับมาคิดได้อีกจุดหนึ่ง
ก็มันมีแค่สองคำให้โยมเลือก
ใช่ ใช่
สุขกับถูกโยมจะเลือกอะไร
อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าโยมเลือกจะสุขโยมก็ไม่ทะเลาะกับใครสุข
อืม
ใครจะว่าอะไรก็พูดเขาร้อนไปเอง
ค่ะ
ถ้าโยมเลือกจะถูกโยมก็ต้องเถียงกันป่ะจะเลิกกันไปอ่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็การถูกของคนในครอบครัวมันไม่มีการจบสิ้น
อืม
สุขกับถูกไม่ใช่เลือกสุข
ใช่ หนูเพิ่งมาเนี่ยหนูถึงแบบได้รู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดน่ะมันไม่ใช่อ่ะนี่คือสิ่งที่แบบมันเปิดทางสว่างให้กับหนูจริงๆนะมันทำให้หนูรู้อะค่ะ
ตาสว่าง
ใช่ <laughs> คุณแม่ค่ะแล้วอย่างนี้โอเคอย่างคือที่คุณแม่แนะนำเรื่องน้องกับพี่ก็อย่างว่าเราไม่ต้องคิดแทนเขาค่ะ
ทุกอย่างนะ มันขึ้นอยู่กับเราไม่ได้อยู่ที่หน้าที่หน้าที่การงานเรื่องงานของโยมมาดีอยู่แล้วแต่กรรมที่โยมไปห้ามเขามันส่งผลไปเรื่องงานถึงเลือกเลือกพูดเรื่องงานก่อน
อืม
ไม่ต้องย้ายถึงย้ายไปถ้ายังไม่ได้เลิก ห้ามเขาสองคนนี้นะ ก็เหมือนเดิม
ถ้าหนูไปที่อื่นก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนเดิมเราอยู่นี่แหละเราชินกับที่นี่แล้ว
แต่หนูรู้สึกหนูไม่สนุกกับที่นี่เลยอ่ะคุณแม่หนูรู้สึกว่าคือเจ้านายก็มีอารมณ์โมโหขัดความ
ไม่ใช่ถ้าเรายังเห็นคนอื่นผิดอยู่เราผิดฝ่า
อืมก็แบบว่า เหตุของทุกข์มันมาจากที่ทางบ้านถ้าเกิดตรงนี้ได้ทุกอย่างมันก็คือจะราบรื่นไปไม่ต้องไปคิดขนาดว่าคุณต้องอยากจะลาออกหาที่มงที่ใหม่ไม่ต้องใช่ไหม
มาจากตรงนี้ ใช่ ไม่ใช่ทำร้ายตัวเอง
อืมแล้วก็สำหรับคุณพ่อที่เป็นมะเร็งอะค่ะตอนนี้
ตามวัย
ท่าน
ตามสภาพ
แล้วหนูคือหนูจะได้ตอบแทนพระคุณท่านอีกได้อีกนานแค่ไหนยังไง
แค่โยมคิดว่าโยมจะดูแลก็เป็นบุญแล้ว
แล้วงี้คือ
เอาแค่ที่ได้
แปลว่า แปลว่านะตอนนี้ก็คือว่าหนูก็คือรักษาเต็มที่ตามที่เรามีกำลัง
ใช่
แล้วสิ่งที่เขาเจ็บป่วยตรงนี้จะพอบรรเทาทุกข์ได้บ้าง
โยมก็อธิษฐานที่บุญใดที่โยมสร้างไว้อย่าให้เกิดความเจ็บปวดกับพ่อ และแม่
อืม
ลูกอธิษฐานได้นะแต่พ่อแม่อธิษฐานแทนลูกไม่ได้นะ
อืม
มีคนหนึ่งอธิษฐานแทนลูก ลูกอะ ป่วย ขั้นรุนแรงเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นไข้เลือดออก เหมือนเหมือนเป็นไข้เลือดออกอะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นลูกสี่ขวบ พ่อก็อธิษฐานให้ลูกหาย
ค่ะ
มีมีอายุขัยเท่าไหร่เนี่ยยกให้ลูกหมดเลย
ค่ะ
เพื่อให้ลูกหาย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นไข้เลือดออกขั้นที่จะตาย
อืมค่ะ
แล้วก็ เวลาเลยผ่านมา ลูกหาย
อืมค่ะ
เท่ากับที่พ่อทอนอายุไว้ให้ลูก
ค่ะอืม
ตอนลูกป่วยตอนสี่ขวบ
ค่ะ
ตอนพ่ออายุอธิษฐาน พ่ออายุ น่าจะสามสิบสาม พอพอพอลูกอายุสามสิบสาม พัฒนาการลูกเหลือสี่ขวบ เข้าใจไหมเนี่ย
อืม
พัฒนาการที่พ่อทอยอายุให้ลูก
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยแกมาฟังแม่พูดอ่ะ แกตายทั้งเป็นนะเพราะลูกลูกเนี่ยมีครอบครัว มีลูกมีเมียแล้วก็ทำงานดีด้วยเป็นผู้จัดการ เดินจับจูอยู่เงี้ย แล้วก็เมียจูงไปเมียก็ร้องไห้พ่อก็ร้องไห้ ถามว่าผมจะถ่ายบาปยังไงให้ลูกยังพูดอย่างนี้อีกลูกมันก็ซบลงไปอีก สติสัมปชัญญะก็อยู่แค่สี่ขวบเท่ากับอายุพ่อที่ทอนไว้ พ่อทอนตอนอายุสามสิบสาม ตอนนั้นลูกสี่ขวบพอผู้ชายคนนี้ อายุครบสามสิบสามที่พ่ออธิษฐาน พัฒนาการเหลือสี่ขวบ ถอยเท่ากับที่อายุพ่อ ตรงตรงเหตุที่พ่อทอยเอาไว้ นี้ถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นลูกเนี้ยพ่อแม่ป่วยอยากให้พ่อมีพ่อแม่มีอายุยืนยาวถ้าเรามีอายุขัยเท่าไหร่ ขอต่อให้พ่อไปสิบปียี่สิบปี ตรงนี้เป็นกตัญญูแล้วนะเป็นความกตัญญูแล้ว
อืม
แล้วก็ที่เราพอเราอธิษฐานทอยปุ๊บที่เราจะล้าอ่อนล้า เบื่อแล้วพอเราทอนไปปุ๊บ เราก็จะเบื่อพ่อเบื่อแบบ เบื่อจับใจ หนูทอนไปยัง คิดจะทอนใช่ไหม
ค่ะ
คิดจะทอนพอพอทอนปุ๊บมันจะมีกรรมเข้ามาแทรก มีมารมาไม่ให้คิดดีเลยเห็นพ่อก็จะรู้สึกว่าท้อแท้เบื่อ
แต่มันก็คือ
แต่มันเป็นความกตัญญูนะแต่มันจะค้านกัน บวกกับลบมันจะค้านกันตลอดมันจะแบบสปาร์กันตลอดมันจะถูอยู่กันตลอด
อืม
แล้วก็บอกว่ากตัญญูมันทำยาก
อืมแต่ตอนเช้าก็ได้ข้อคิดเหมือนที่คุณแม่บอกอะบอกว่าคืออย่างมีอยู่ท่านหนึ่งที่บอกว่าคือรู้สึกว่าคือดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วบอกว่าเห็นท่านทนทุกข์ทรมานก็อย่าทคือปล่อยให้ไปตามนั้นเถอะอย่าทุกข์ทรมานเนี่ยแล้วคุณแม่ก็บอกเลยว่าถ้าคิดแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวสักวันเนี่ยเราก็จะทรมานเองอะคือแบบเนี้ยบางอย่างเนี่ยคำพูดบางอย่างคือเราไม่เคยรู้แบบไม่เคยมีเจตนาเลยเรารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยมันส่งโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยหนูก็ว่าเออ มัน
นี่แม่จะรักษาอายุให้ยืนยาวเลยนะ ถ้าอยู่ได้เป็นพันปีแม่ก็จะอยู่ไม่จะอยู่บอกชาวพุทธว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
อืม
ไม่เขาจะมีภาษามา ภาษาเขียนภาษาพูดภาษาอ่านให้เรารู้ภาษา
ค่ะ
พอเรารู้ภาษาภาษาคำที่มันคำว่าทรมานแม่ทรมาน คำว่าทรมานมันใช้กับสัตว์
ค่ะอืม
ทรมานสัตว์
ค่ะ
ไม่ใช่ทรมานพ่อแม่ทรมานใช้ไม่ได้
คุณแม่ค่ะแล้วงี้ในสุดคือตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าพี่ชายหนูเขาทำความทุกข์ใจให้กับแม่แม่จริงๆเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เขาก็มีโรคประจำตัวเขาเงี้ยหนูก็
เรื่องของเขา
อย่างนี้เท่ากับว่าหนูก็อยู่ในส่วนฐานะที่คุณแม่แนะนำเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วพ่อหนูเขา จะมีสิทธิ์หายไหมถ้าพูดถึงอะหนูอยากให้เขาหายอะหายเจ็บปวด
ขอให้หายขอให้หายขอให้หาย
<laughs> นะคะ แม่ขาแล้วพี่ชายของหนูอะคะเขาจะพ้นวิบากกรรมไหมหนูรู้สึกว่าชีวิตเขา
โยมโยมเอาเรื่องเขามาทุกข์หมดเลยเป็นภาระทางใจหมดเลย
เพราะว่าหนูเห็นจากที่แม่มีความทุกข์แล้วเราอยู่บ้านเดียวกันน่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกแย่
โยม ถ้ามีเด็กร้องอยู่ตรงเนี้ย ร้องเจ็บปวดมากเลยเราไม่ใช่ญาติ เราไม่ได้เป็นแม่ โยมเห็นแล้วโยมคิดยังไงถ้าเขาร้องด้วยความเจ็บปวด
หนูก็แค่หนูสงสาร
แค่สงสาร
เพราะว่ามันเป็นญาติแต่
ไม่ได้เป็นญาติกัน
ใช่
โยมต้องทำใจแบบนั้น